ภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มันชะลอลงค่อนข้างมากมากกว่าที่หลายฝ่ายมองรวมถึงเรามองเองด้วยเรามองว่าโมเมนตัม คิว สอง คิว สาม คิว สี่ มันควรที่จะดีขึ้นเรื่อยๆจาก คิว หนึ่ง ที่ซึ่งค่อนข้างแย่ที่ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมฮะแต่มันกลายเป็นว่าเรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องของการจับจ่ายก็ค่อนข้างแย่เรื่องส่งออกก็ลูกผีลูกคนนะฮะเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ติดลบซึ่งถ้าพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยการจะรอ Digital Wallet ซึ่งความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านตัวงบปีหกแปดเลยเพราะเขาต้องใช้งบจากปีหกแปดมาประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้าน Digital Wallet ก็อาจจะถูกยกเลิกก็ถ้ายัง ไม่มีรัฐบาลที่มาที่ที่ชัดเจนนะครับผมที่เป็นรัฐบาลปกติเนี่ยก็ความไม่เชื่อมั่นมันก็ยังมีต่อเนื่องทุกคนก็ wait and see
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Money Issue ในวันนี้นะคะ เรามีประเด็นร้อนแรงในแวดวงของการเมืองไทย แล้วก็เศรษฐกิจไทยที่จะมาพูดคุยกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากวินิจฉัยให้คุณเศรษฐา ทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ แน่นอนว่าการเมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่าเดินหน้าเข้าสู่ขั้นตอนการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่อีกครั้งนะคะ แต่สิ่งที่กระทบอย่างแน่นอนเนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะดังนั้นค่ะวันนี้เราจะชวนมาวิเคราะห์ผลกระทบของเศรษฐกิจไทยจากสถานการณ์นี้กันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความต่อเนื่องของนโยบายสำคัญต่างๆค่ะ ของรัฐบาลที่แล้วนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับตลาดการเงินหลังจากนี้ด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือดอกเตอร์ปิยศักดิ์ มณสันต์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์นี้กับเราค่ะเชิญพบกับดอกเตอร์ปิยศักดิ์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณระดาครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก
ครับ
วินิจฉัยให้คุณเศรษฐา ทวีสินเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ อยากจะให้ทางดอกเตอร์ออสตินนะคะช่วยประเมิน scenario ของเศรษฐกิจไทยจากสถานการณ์นี้หน่อยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและสถานการณ์ที่เป็นไปได้บ้างมันจะออกมาแบบไหนคะ
ครับก็ ในภาพของ แนวทิศพัฒนาการทางการเมืองจากนี้ไปนะครับผมก็อาจจะแบ่งได้คร่าวๆเป็นสอง scenario ถ้า scenario แรกก็คือถ้าเผื่อ ในการประชุมสภาผู้แทนในวันที่วันศุกร์ที่สิบหกใช่ไหมครับผมนี้เนี่ยเวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกาที่มีการที่จะสรรหาหรือว่าพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้ดำรงตำแหน่งนายกใหม่เนี่ยนะครับผมนะก็ถ้า ทำได้อย่างราบรื่นรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ได้นายกมาจากพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยได้คุม กระทรวงการคลังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมถ้าภาพนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็
ค่ะ
ยังไงเศรษฐกิจก็จะได้รับผลกระทบบ้างแต่อาจจะไม่มากนักนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับหลักๆคือกระบวนการจัดทำงบประมาณในปีหกแปดนะครับผมว่า
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยตัวเรื่องของกระบวนการจัดทำงบประมาณสภาตอนนี้เนี่ยสภาผู้แทนนะสสเนี่ยก็มีการพิจารณางบประมาณรายจ่าย วาระหนึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมฮะวาระตอนนี้อยู่ชั้นกรรมาธิการนะในช่วงต่อไปนะก็จะเป็นวาระสองวาระสามเดิมทีเรามองว่าควรจะเริ่มในช่วงครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งเดือนหลังนี้นะครับผมก็คือครึ่งเดือนสิงหานี้ ช่วงหลังเดือนสิงหานี้ก็คงจะไม่ได้แล้วก็คงจะไปเป็นต้นเดือนถึงกลางเดือนกันยาซึ่งถ้ามันเป็นผักเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเลื่อนต่อไปว่า
ค่ะ
ถ้าพิจารณาวาระสอง สามจบ ส่งผ่านให้วุฒิสภาวุฒิสภาก็อาจจะเป็นช่วงปลายเดือน ประมาณปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลาซึ่งถ้าถ้าถ้าเป็นเช่นนั้นก็คือแปลว่าปีงบประมาณปีหกแปดไม่ทัน
ค่ะ
ถ้าไม่ทันนะครับผมก็แต่ว่าไม่นานเท่าไหร่เนี่ยก็สมมุติว่าถ้าล่าช้าไปสักประมาณเดือนนึงนะครับผมก็ถ้าครม.ใหม่ทูลเกล้าถวายให้ทรงลงพระปรมาภิไธยประมาณกลางเดือนตุลาถึงปลายเดือนตุลาเนี่ยก็ก็เลทไปเดือนนึงนะครับผมฉะนั้นการเบิกจ่ายก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ไม่มากและแน่นอนว่าตอนนี้ที่เกิดสุญญากาศทางการเมืองเนี่ยกระบวนการเบิกจ่ายงบประมาณในปัจจุในปีหกเจ็ดปีปัจจุบันที่เพิ่งมีการออกไปเมื่อเดือนเมษาเนี่ยก็ก็อาจจะล่าช้าลงถ้าเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจไทยก็จะชะลอลงนะฮะจากที่เราเคยมอง
ค่ะ ค่ะ
สองจุดห้า เนี่ยก็ตอนนี้ก็เรามองเป็น สองจุดสาม ในปีนี้นะครับผมส่วนปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
เนี่ยเราก็มองว่าอาจเป็นไปได้ว่าจะชะลอเหลือ สองจุดเจ็ด จาก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยขอดูภาพของเอ่อเรียกว่าผลงานของรัฐบาลชุดใหม่ก่อนละกันนะฮะถ้าถ้าสามารถราบรื่นนะครับผมแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็คือปีนี้ก็คงจะชะลอจาก สองจุดห้า เป็น สองจุดสาม นะครับผมอันนี้เป็นกรณีแรก
ค่ะ
กรณีที่สองนะฮะก็คือกรณีที่ ไม่สามารถหานายกใหม่ได้นะครับผมภายในเดือนสิงหานะครับผมซึ่งอันนี้อาจจะบ่งชี้ว่าการประชุมในวันวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับผมไม่สามารถที่จะ หา หานายกได้นะครับผมมีการ ลงตัวในแง่ของการเสนอชื่อนายกจากฝั่งของสภาผู้แทนราษฎรขึ้นไปนะครับผมซึ่ง
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้รู้ว่ามีการเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งคนนะครับผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมรวมไปถึงว่าถึงแม้จะได้เนี่ยอาจจะมีการขลุกขลักในแง่ที่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้คุมกระทรวงการคลังเหมือนเดิมก็แสดงว่ากระบวนการจัดทำงบประมาณก็อาจจะล่าช้าไปประมาณ สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะกระทบต่อความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจนักลงทุนรวมถึงเรื่องของกระบวนการเบิกจ่ายงบประมาณและกระบวนการ
ค่ะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตด้วยนะครับผมก็ ถ้าถ้าเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยปีนี้ก็น่าจะโตเหลือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ปีหน้าเนี่ยค่อยว่ากันว่าว่าจะลากยาวต่อไหมแต่มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะลดลงจากจากที่เคยมองไว้ที่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือสักประมาณ สองจุดห้า นะครับผมนะรวมไปถึงประเด็นที่ว่า Digital Wallet ก็อาจจะถูกยกเลิกในกรณีในกรณีที่สองนะกรณีแรกเนี่ยอาจจะยังอยู่แต่ว่าความเป็นไปได้ลดลงอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบของ
ค่ะ ค่ะ
Digital Wallet ครับผมครับ
อืม แต่ใด ๆ เนี่ย มันกระทบกับนโยบาย Digital Wallet อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะออก Scenario ไหน
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับผมในประเด็นในเรื่องของ Digital Wallet ประเด็นแรกก็คือ ที่รัฐบาลคุณเศรษฐาประกาศให้มีการ register ลงทะเบียนไปในทางเว็บทางรัฐเนี่ยใช่ไหมในแอปทางรัฐเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ผ่านรัฐไม่ไม่ได้เป็นการทำโดยผ่านตัวเรื่องของมติครม.คือไม่ได้มีคำสั่งชัดเจนจากทางรัฐบาลให้ทำนะครับเป็นการที่กระทรวง
ค่ะ ค่ะ
ดี อี กระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะฮะเป็นคนทำเองซึ่งซึ่งก็จากการจะจะเป็นคำสั่งโดยโดยโดยจากการประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ไม่ได้มีเป็นมติครม.ที่เป็นทางการออกมาฉะนั้นในภาพเช่นนี้เนี่ยมันบ่งชี้ว่า นโยบายนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ในเชิงของครม.ชุดใหม่นะครับผมอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองในเรื่องของ Digital Wallet คือ ภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มันชะลอลงค่อนข้างมากมากกว่าที่หลายฝ่ายมองรวมถึงเรามองเองด้วยนะครับผมจริงๆเรามองว่าโมเมนตัม
ค่ะ
คิว สอง คิว สาม คิว สี่ มันควรที่จะดีขึ้น เรื่อยๆจาก คิว หนึ่ง ซึ่งซึ่งค่อนข้างแย่ที่ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมฮะแต่มันกลายเป็นว่าเรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องของการจับจ่ายก็ค่อนข้างแย่เรื่องส่งออกก็ก็ลูกผีลูกคนนะฮะเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ติดลบซึ่งถ้าพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยนะครับผมนะ
ค่ะ ค่ะ
การจะรอ Digital Wallet ซึ่งความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านตัวงบปีหกแปดเลยใช่ไหมฮะปีปีเพราะเขาต้องใช้งบจากปีหกแปดมาประมาณ
ค่ะ ใช่
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านตอนนี้งบจากปีหกเจ็ดประมาณหมื่น
ค่ะ
แสน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยเรียกว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะนะเพราะว่ามีการพิจารณางบ
ค่ะ
กลางปีอะไรต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหม ไอ้วงเงิน แสนหกหมื่นห้าพัน เนี่ยสามารถเอามากระตุ้นเศรษฐกิจได้ในตอนนี้เลยถ้าครม.ใหม่ เห็นความสำคัญเห็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจมากเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะยกเลิกไอ้ตัว Digital Wallet ได้ตรงนี้ได้แล้วก็ใช้เงินตรงนี้เนี่ยมามามา กระตุ้นเศรษฐกิจก่อนเราอาจจะมองได้ภาพได้ว่าตัวเรื่องของกระบวนการของ ที่เกี่ยวข้องคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะเป็น blessing in disguise ก็ได้ก็กลับในเชิงในเรื่องของตัว
ค่ะ
Digital Wallet ซะ หลายฝ่ายก็จะได้ไม่ผิดไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการก็ทำได้และก็สามารถช่วยเศรษฐกิจที่กำลังต้องการการเยียวยาการการกระตุ้นอยู่นะตอนนี้เพราะว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลยครับผมครับ
อืม ค่ะ อันนี้ขออนุญาตถามต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า คือตอนเนี้ยค่ะประชาชนเขาก็คาดหวัง เพราะหลังจากที่ เอ่อ เปิดให้ลงทะเบียนว่ามันก็จะแบบได้แล้วผ่านแอปทางรัฐนะคะ ซึ่งคนก็แห่กันลงทะเบียนคือแบบเป็นหลักล้านแล้วอะค่ะ แต่การที่ประชาชนเขาลงทะเบียนก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะได้เงิน Digital Wallet ชัวร์ใช่ไหมคะ?
ก็ ก็ใช่อะครับเพราะว่าอะไรอะเออก็ก็เพราะว่าตอนนี้วงเงินมันยังไม่มีเลยอะเงินเงินของปีหกแปดยังพิจารณากันอยู่อย่างที่เราคุยกันอยู่เมื่อเมื่อตอนต้นรายการใช่ไหมมันยังมันยังไม่ได้เลยใช่ไหมฉะนั้นมันก็ลำบากแต่ว่าประเด็นในการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
register มันมีข้อดีสองประการซึ่งก็
ค่ะ
พิสูจน์แล้วว่าข้อแรกอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกนักข้อแรกก็คือว่าจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาพว่ารัฐบาลหมายถึงประชาชนต้องการโครงการของรัฐบาลนะซึ่งก็อาจจะแปลงไปได้ว่าเป็นรัฐบาลของคุณเศรษฐาฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้เนี่ยคุณเศรษฐาไม่น่าจะออกเพราะว่าเขาจะได้อยู่เพื่อดูแลโครงการตรงนี้แต่ก็ก็เห็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าก็ไม่ได้ตัดไม่ได้สนใจในเรื่องประเด็นเหล่านี้เลยนะครับประเด็นที่สองที่น่าสนใจก็คือว่าเขาอาจจะเอาประเด็นนี้มาที่สามารถมาดูได้ว่าวงเงินที่เขาจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่เขาจะได้เตรียมเงินให้ได้ถูกเพราะตอนนี้เนี่ยภาพที่ยังใช้ยังไม่แน่ใช่ไหมเดิมที่ห้าสิบล้านแล้วก็ลดลงมาเป็นสี่สิบห้าล้านคนแล้วก็อะไรเขาก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้นายกในปีนี้เลย เศรษฐกิจไทยยังจะมีอะไรที่สามารถค้ำยันให้อยู่รอดได้ไหมคะสำหรับปีนี้ ท่องเที่ยวเรายังจะได้อยู่อีกไหม ที่กลายเป็น ที่เหมือนกับเป็นพระเอกนางเอกของ ของไทยตอนนี้เลย
ผมคิดว่าก็มองได้นะครับว่าว่าว่าจะไม่ได้เลยแต่ว่าโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับผมมันก็จะมีพัฒนาการหรือว่าในการเปลี่ยนไปในเชิงของการเมืองและกันจนในที่สุดมันจะต้องมีคนบริหารประเทศจริงๆเอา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 ภาพจริงๆแล้วเนี่ยความยังไม่ชัดเจนของการเมืองเนี่ยมันไม่ควรที่จะไม่ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่นายกต้องออกจากตำแหน่งเนี่ยตอนที่ตอนนั้นเนี่ยก็จริงๆยังไม่ชัดเจนนักว่าใครจะเป็นตัวเรื่องของนายกที่เป็นรักษาการใช่ไหมแต่ว่าก็เหมือนก็พอเราก็พอรับทราบกันว่าก็คือคุณคุณภูมิธรรมเนี่ยมันก็เลยโอเคในระดับหนึ่งแต่จริงๆตอนนี้ในช่วงอย่างนี้คือคือช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างนี้มันคือความเปราะบางของความมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศค่อนข้างมากจริงๆมันไม่ควรที่จะไม่มีผู้นำนะฮะไม่มีรัฐบาลจริงๆฉะนั้นผมมองว่ามันคงอยู่ได้ไม่ถึงหมายถึงว่าจะไม่มีนายกจนไปจนคือมีนายกรักษาการอย่างนี้ไปจนถึงธันวาเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมคงมีพัฒนาการอย่างอื่นที่ที่สามารถที่จะทำให้มีนายกใหม่ได้
อืม ค่ะ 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 มากันที่กรณีของความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบอนด์โดนเทขายหนักในวันเดียวเลย ซึ่งสิ่งนี้มันก็น่าจะสะท้อนความเชื่อมั่น
ครับ
สะท้อนไปที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่าความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดีกับการลงทุนของ ของนักลงทุนเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะสะท้อนคือในระยะสั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของความเชื่อมั่น
ครับ
แล้วก็ในระยะ ในระยะยาวถ้าให้ประเมินนะคะ มันจะเป็นยังไงคะ
ก็ถ้ายัง ไม่มีรัฐบาลที่มาที่ที่ชัดเจนนะครับผมที่เป็นรัฐบาลปกติเนี่ยก็ความไม่เชื่อมั่นมันก็ยังมีต่อเนื่องทุกคนก็
ค่ะ
wait and see ในมุมเราเราก็ยังค่อนข้าง
ค่ะ
wait and see เลยในการลงทุนนะครับผมแต่ว่าในภาพใหญ่ถ้าเป็นนักลงทุนต่างชาติหรือว่า แม้แต่นักธุรกิจในประเทศเองเนี่ยความความไม่แน่นอนมันก็มีมากขึ้นนะครับผมเขาก็
ค่ะ
ชะลอในการลงทุนแล้วถ้าเป็นนักลงทุนต่างชาติที่เขาอยากจะมาลงทุนในภูมิภาคนี้นะครับผมเขาก็ดูก็จะเห็นว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเรียกว่าก็มีความชัดเจนกว่าเราในระดับหนึ่งทั้งนั้นแหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวมาเลเซียที่เขาเน้นชัดเจนในเรื่องของทิศทางในด้านการ
ค่ะ อืม
ด้านเทคโนโลยีใช่ไหมฮะมีการทำตัวมัลติมีเดียซูเปอร์คอริดอร์นะครับผมแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการทำเซมิคอนดักเตอร์มี
ค่ะ
Intel มี Infineon เข้ามาใช่ไหมในอินโดก็มีการเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
อี วี อะไรต่างๆใช่ไหมฮะมีการ
อืม
ขุดล่งขุดแร่อะไรต่างๆแล้วก็เจรจากับหลายฝ่ายอีลอน มัสก์ก็เคยให้ความสนใจไปในด้านนั้นนะหรือว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ก็เน้นในเรื่องของทิศการพวก
ค่ะ
พวกพวก outsourcing นะ บี พี โอ นะครับผมแล้วก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ไม่นับรวมเรื่องของเวียดนามไม่นับรวมในเรื่องของอินเดียซึ่งเขาโตในระดับ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเขามีนโยบายเอื้อหนุนอยู่แล้วเขามี
อืม
เอฟ ที เอ อยู่แล้วเขามีเขามีหลายประการนะประชากรเขาก็หนุ่มสาวกว่านะครับผมฉะนั้น
ค่ะ
มันไม่มีความจำเป็นโดยภาพใหญ่อยู่แล้วว่า นักลงทุนต่างชาติจะมาสนใจประเทศไทยมากนักนะ
อืม
ภาพการที่เราสังคมที่เราสูงวัยอายุเฉลี่ยของเราสี่สิบกว่าปีใช่ไหมภาพนโยบายการเงินที่ค่อนข้างตึงตัวนะท่ามกลางในเรื่องของเงินเฟ้อที่ที่เหมือนจะติดลบนะค่าเงินที่ดูเหมือนจะแข็งค่าอยู่ตลอดความสามารถในการแข่งขันในการผลิต
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงความสามารถในการส่งออกเนี่ยเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับผมพอมันเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยแค่นโยบายการเงินการคลังแค่ภาพเสถียรภาพเศรษฐกิจหมายถึงปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจก็ไม่ได้เกื้อหนุนให้มาลงทุนในประเทศไทยอยู่แล้วในระดับหนึ่งแล้วความไม่มั่นคงทางการเมืองความไร้เสถียรภาพทางการเมืองก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ตอกย้ำในประเทศไทยเข้าไปใหญ่นะครับผมจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าทุกส่วนทุกฝ่ายเห็นภาพตรงกันนี้แล้วพยายามที่จะเออละทิ้งในเรื่องของความเห็นที่แตกต่างหรือมุมมองที่แตกต่างแล้วก็พยายามผลักดันประเทศไทยเราน่าจะไปได้ดีกว่านี้แต่เพราะปัจจัยที่ลุมล้อมเนี่ยก็ทำให้โอกาสในการที่จะลงทุนในบ้านเรามันก็ตกลงไปเรื่อยๆครับผมอันนี้เป็นภาพอยู่แล้วและยิ่งการเมืองยิ่งเข้ามาอย่างนี้อีกก็ก็ไม่ต้องสงสัยครับผม
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ควรที่จะเป็นก็คือจะต้องได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้ให้เร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็คือพยายามพัฒนาเศรษฐกิจให้ให้สามารถที่จะไปได้เอื้อหนุนต่อการลงทุนทั้งต่างชาติและในประเทศให้เข้ามาครับผมครับ
สุดท้ายค่ะ อยากจะให้ดร.ออสตินฝากไว้นิดนึงว่าคำแนะนำสำหรับนักลงทุนตกอยู่ในสถานการณ์ของความไม่แน่นอนขนาดนี้เนี่ย เขาควรจะต้องทำยังไงกันคะตอนนี้
ครับ ก็ ตามหลักการนะครับผมถ้าเผื่อความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นก็เป็นการ wait and see เนอะนะครับผมรวมไปถึงถ้าเผื่อความเสี่ยงในเชิงของโลกมีมากขึ้นทั้งภูมิรัฐศาสตร์ทั้งในเรื่องของตัว
ค่ะ
ความไม่แน่นอนต่างๆนะครับผมนะสงครามอะไรต่างๆด้วยก็การลงทุนในทองคำก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้ามองในภาพในเรื่องของการลงทุนในหุ้นไทยเองก็ตามเนี่ยจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าหุ้นไทยเนี่ยก็คือถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะครับผมเพราะว่าพื้นฐานเราก็ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งตัวเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทจดทะเบียนเราก็มีความเก่งในการบริหารจัดการ
ค่ะ
ต้นทุนในระดับหนึ่งนะครับผมเนี่ยถ้าดู พี อี ล่าสุดของเราตอนนี้ พี อี เราอยู่ แปดจุดเก้า เท่าอะฮะเทียบกับของโทษครับ พี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสาม เท่าอะครับถ้าเทียบกับของอเมริกาที่เขา
อืม
ยี่สิบสอง เท่านะฮะหรือว่า ตัวฝั่งของ ญี่ปุ่นที่ ยี่สิบ เท่านะครับผมฉะนั้นเราก็ค่อนข้างต่ำค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็น่าสนใจนะครับก็เราก็มีกลยุทธ์ในการที่จะ
ค่ะ
เรียกว่าถ้าเผื่อสถานการณ์มันนิ่งน้ำมันเริ่มนิ่งขึ้นมาจะลงทุนเนี่ยก็อาจจะน่าสนใจตรงที่ว่าอย่างเช่นกลุ่มพวก earning play นะครับผมนะ
อา ค่ะ
valuation ก็ไม่แพงอย่าง Delta Gulf เค ซี อี ที ยู บี ที จี บี ดี เอ็ม เอส อะไรต่างๆเนี่ยก็น่าสนใจนะฮะหรือว่าถ้าอยากที่จะลงทุนในกลุ่มที่ความเสี่ยงต่ำแล้วก็มีการได้กระแสเงินสดในพอร์ตเป็นหุ้นปันผลนะฮะก็พวก บี ซี พี พวก ที ยู พวก โอ เอส พี นะฮะหรือว่าถ้าหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากเรื่องไทยกองทุนไทย
ค่ะ
อี เอส จี เนี่ยเราก็แนะนำพวก Advance เอ โอ ที ซี พี ออล บี ดี เอ็ม เอส บี บี แอล เค ที บี แล้วก็ กัฟ นะฮะส่วนเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของ geopolitics ระดับโลกเราก็แนะนำสิ่ง หุ้น พี ที ที อี พี นะสผ.มาประกันความเสี่ยงในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับผมจริงๆอันนี้ก็คือเป็นหุ้นที่เรามองอยู่แล้วว่าสามารถที่จะลงทุนได้แล้วก็ไปยาวๆแต่ว่าภาพในตอนนี้ความผันผวนสูงก็อาจจะระมัดระวังแล้วก็เวทแอนด์ซีไว้ก่อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ Thairath Money ก็ขอบคุณดร.ออสตินมากๆเลยนะคะ ที่มาวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็เป็นแนวทางให้กับนักลงทุนเนี่ยสามารถจับทิศแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณระดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ